มาแล้วนะคะ เขาชื่ออะไรนะน้องคิม
ล่าเถียว
สั่งไปเท่าไหร่นะซอ
40 บวก
อันเล็ก 40 อันใหญ่ 30
โอ้ย
ทั้งหมดก็จะเป็น 70 ใช่ไหม
ใช่ปะวะ อันใหญ่ 20 หรือเปล่าจำไม่ได้
เออ อันใหญ่ 20
อันเล็ก 40
อันเล็ก 40
8 30 32 34 36 40 โอเค
40 ครบใช่ไหม
ครบอันใหญ่อะ
อันใหญ่ไม่ต้องเอาออก
อันใหญ่เท่าไหร่ซอ
อันใหญ่ 20 กินดูก่อน
นะ
อ่ะเอาเก็บมาคืนลูก เอาเก็บมาคืนไว้ในลังก่อน เดี๋ยวค่อยติดราคาให้พ่อ